เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเชื่อของเทรดเดอร์ตัวพ่อหรือ top trader กันครับว่าเขาเชื่อกันแบบไหน ทั้งหมดต่ออย่างนี้ครับเป็นความเชื่อของเทรดเดอร์ตัวพ่อที่เราจะคุยกันในบทเรียนนี้ จากการที่ผมศึกษาครับพบว่าความเชื่อเหล่านี้ มีอยู่ในเทรดเดอร์ตัวพ่อแทบทุกคนครับ สำคัญกว่าคือถ้าเพื่อนสามารถ สร้างความเชื่อเหล่านี้ขึ้นมาได้ เพื่อนๆก็จะสามารถพัฒนา mindset การเทรดได้อย่างสุดยอดแน่นอน ซึ่งไอ้ความเชื่อหรือ mindset ดังกล่าวเนี่ยก็จะอยู่กับเพื่อนๆไปตลอดการเทรดเลย ทำให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจในการเข้าเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมรู้ว่าผมต้องการมันยิ่งกว่าคนอื่น ไม่มีทางที่ผมจะทำไม่ได้ ผมมีแรงขับดันอยู่ตลอดเวลา จิมมี่ บาโลดิมัส ก็เป็นหนึ่งใน Market Wizard นะครับ เหมือนกับการปั่นจักรยานนะครับ ถ้าเพื่อนๆปั่นจักรยานเป็นครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อให้จะล้มอีกกี่สิบครั้ง เพื่อนๆก็จะกลับมาปั่นได้เหมือนเดิม เช่นเดียวกับความเชื่อเหล่านี้ครับ ถ้าเพื่อนสามารถสร้างความเชื่อที่ถูกต้องเหล่านี้ได้แล้ว มันจะไม่มีทางจางหายไปจากตัวของเพื่อนได้อีกเลย เช่นเดียวกับการปั่นจักรยาน ปั่นเป็นแล้วครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะล้มอีกกี่สิบครั้ง เพื่อนๆก็กลับมาปั่นได้เหมือนเดิม หลายๆคนอาจจะ get ตั้งแต่แรกๆที่ผมพูดเลยนะครับ เรื่องความเชื่อ แต่บางคนอาจจะยังสงสัย เอ๊ะมันคืออะไรทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ ไม่ต้องซีเรียสครับ ทุกอย่างโอเคหมด ไม่ว่าเพื่อนจะเชื่อแบบไหนว่ามันง่ายมันยาก ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตาม Action Book ไปครับ เดี๋ยวเพื่อนจะเจอหนทางเอง ความเชื่อที่เพื่อนจะได้ชมต่ออย่างนี้เป็นเพียง overview นะครับ เราจะเรียนเจาะลึกในบทถัดๆไปครับ เรามาเริ่มดูความเชื่อของเทรดเดอร์ตัวพ่อความเชื่อแรกๆเลยนะครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อว่า พวกเขารับผิดชอบทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโอเคไหมครับ คุณสมบัติข้อนี้คือคุณสมบัติข้อเดียวเลย ที่ผมอยากให้เพื่อนมี เพราะถ้าเพื่อนมีคุณสมบัติข้อนี้นะครับ มันทำให้เพื่อนสามารถก้าวกระโดดในการเทรด Forex ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเพื่อนรับผิดชอบทั้งกำไรและขาดทุน เพื่อนๆกำลังควบคุมทิศทางการเทรดหรือเป้าหมายทางการเทรดด้วยตัวของเพื่อนเอง มันง่ายครับที่เพื่อนจะชี้นิ้ว ความผิดของคนนั้น ความผิดของโบรกนี้ ความผิดของโปรแกรมนั้น มันง่ายมากๆที่จะทำอย่างนั้น สำหรับคำแนะนำของ Market Wizard คือ จงเป็นนายของเงินตนเอง ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ว่าตัวเราเนี่ยเป็นสาเหตุของทุกเรื่องราวในการเทรด เพียงเท่านี้ครับ ความสามารถสุดยอดในการพัฒนาการเทรดก็เป็นของเพื่อนๆแล้ว ถัดมาเทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อในเป้าหมายที่ชัดเจนครับ เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากครับ ชัดเจนยิ่งกว่า Super HD เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนๆเข้ามาเทรด Forex เพราะอะไร Why Forex เช่น บางคนอาจจะมองหาวิธีเกษียณตั้งแต่อายุ 30-40 บางคนอาจจะต้องการเวลาในการท่องเที่ยว หรือบางคนอาจจะต้องการอยู่อาศัยกับครอบครัวที่รักอย่างมีความสุข เป้าหมายที่ชัดเจนเหล่านี้ครับ จะทำให้เพื่อนสามารถก้าวข้ามอุปสรรคในการเทรด Forex ได้อย่างง่ายดาย เมื่อมีเป้าหมายที่สุดยอดแล้วครับ เราก็แปลงเป้าหมายเนี่ยมาเป็นวิธีการ วิธีการที่ว่าก็คือระบบเทรดหรือแผนการเทรดนั่นเอง จะใช้ความเสี่ยงเท่าไหร่ อยากได้ผลตอบแทนต่อเดือนเท่าไหร่ ต่อปีเท่าไหร่ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็แค่นำรายละเอียดเหล่านี้ครับ มาเขียนไว้ในแผนการเทรด และนำแผนการเทรดนะไปใช้งาน เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อว่าการเทรดเป็นเรื่องของสถิติครับ และเข้าใจเรื่องการคาดหวังได้เป็นอย่างดี เขารู้ว่าผลการเทรดแค่ครั้งหรือ2ครั้ง ไม่สำคัญเท่ากับภาพรวมการเทรด 100-200 ครั้ง เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อในเรื่องความเสี่ยงที่เหมาะสม นำมาซึ่งกำไรที่ต้องการ การยอมรับความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดครับ หลายคนมองหาวิธีการเทรดโดยให้ความเสี่ยงน้อยที่สุด แล้วก็ทำกำไรได้เยอะที่สุด สิ่งเดียวที่เราไม่สามารถหลบพ้นจากในตลาดนี้ก็คือ เรื่องการพ่ายแพ้ ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะเป็นเทรดเดอร์ เพื่อนๆต้องยอมรับเรื่องความพ่ายแพ้ให้ได้ครับ มันจะทำให้เพื่อนวางแผนการเทรดบนพื้นฐานของความเป็นจริง เรามีโอกาสแพ้และชนะได้พอๆกัน ผมมีเรื่องเล่าของแวนทาร์ฟให้ฟังนะครับ ก็หนึ่งใน Market Wizard ครับ ก่อนหน้านี้ครับ เป้าหมายการเทรดของเขาคือจะไม่ยอมแพ้เลยครับ เขาจะไม่ยอมให้ปีไหนเนี่ยผลการเทรดของเขาติดลบเลย ด้วยแนวคิดแบบนี้ครับทำให้เขาเลือกใช้ความเสี่ยงต่ำและเลือกมองหาเทรด setup ที่แบบเกรด A บวกครับเขาถึงจะเข้าเทรด แต่พอเขาเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการยอมรับความเสี่ยงใหม่ เป็นในแต่ละปีเขาจะติดลบได้สูงสุดที่ลบ 25% ด้วยแนวคิดที่เปลี่ยนไปครับทำให้เขาสามารถเข้าเทรดบนความเสี่ยงที่มากขึ้น เขาเลือกหุ้นที่มีความเสี่ยงได้มากขึ้น และผลก็คือเขาสามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ผมกำลังจะบอกเพื่อนว่าถ้าแวนทัฟเขาไม่ยอมรับความเสี่ยงที่ลบ 25% drawdown นะครับ แน่นอนเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะสร้างกำไรที่มากขึ้นได้เช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องเสี่ยงมากได้กำไรมากนะครับ แต่มันเป็นเรื่องการยอมรับความเสี่ยงที่เหมาะสม เพื่อโอกาสทำกำไรที่เพิ่มขึ้นครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อว่า ตลาดที่ต่างกัน เราก็ต้องใช้กลยุทธ์การเทรดที่แตกต่างกันออกไป ในสภาวะตลาดที่ต่างกัน เป็น bull market bear market sideways หรือว่า range market เพื่อนๆมีกลยุทธ์รองรับกี่กลยุทธ์ครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเขาจะใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันในสภาวะตลาดที่ต่างกันออกไป เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อว่าเป้าหมายการเทรดเป็นไปได้ด้วย Money Management ไม่ใช่เทคนิคการเข้าเทรด Money Management ทำให้เพื่อนรู้ว่าจะเสี่ยงครั้งละเท่าไหร่ Stop Loss อยู่ตรงไหน และมันจะทำให้เพื่อนสามารถก้าวเข้าสู่เป้าหมายการเทรดได้ไม่ยากนัก ทุกอย่างที่พูดมานะครับ ขึ้นอยู่กับการเก็บสถิติย้อนหลังหรือการ backtest รวมถึงสภาวะตลาดที่แตกต่างกันออกไป เขาก็จะใช้กลยุทธ์ที่ต่างกันออกไปด้วยนะครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อว่าเขามีข้อได้เปรียบเหนือกว่าตลาด ข้อได้เปรียบที่ว่าคืออะไรครับ บางคนมี Technical Analysis หรือเทคนิคการเข้าเทรดที่แบบสุดยอดมาก บางคนวิเคราะห์ทางพื้นฐานเก่งมากๆเลยครับสำหรับข้อได้เปรียบที่ว่านะครับสำหรับพวกเราแล้วเพื่อนๆต้องค้นหาให้เจอครับว่าเพื่อนๆเก่งในเรื่องอะไร แล้วก็ประยุกต์ใช้เรื่องนั้นกับการเทรดให้เหมาะสมนะครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อในจุดเข้าที่เรียบง่ายครับ ข้อแตกต่างของมืออาชีพแล้วก็มือสมัครเล่นก็คือเรื่องนี้ครับ คนหนึ่งเรียบง่ายอีกคนหนึ่งซับซ้อน ผมขอขยายความนิดนึงนะครับคำว่าเรียบง่ายเนี่ยหมายถึง ตัวพ่อเขาวางแผนการเทรดได้อย่างละเอียดรอบคอบครับ แต่เวลาเขาเข้าเทรดเนี่ยเขาเข้าเทรดอย่างเรียบง่ายไม่ซับซ้อน สำคัญกว่าการเข้าเทรดแบบเรียบง่ายคือ เขารู้ว่าเขาใช้ความเสี่ยงเท่าไหร่ ในสภาวะตลาดแบบไหน หลังจากนั้นจะจัดการกับออเดอร์ที่เปิดไปแล้วยังไง ในขณะที่มือสมัครเล่นหลายๆคนครับ เลือกที่จะเข้าแบบซับซ้อนมาก แต่ละจุดต้องวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกจึงจะเข้าเทรด อะไรที่ซับซ้อนเกินไป เวอร์เกินไป มันก็มีผลกับการตัดสินใจทำให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเข้าเทรดได้ช้าลงนะครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อในจุดออกที่ซับซ้อนครับ อ้าว เมื่อกี้บอกจุดเข้าเรียบง่าย แต่จุดออกซับซ้อนครับ ซับซ้อนที่ว่าคือในสภาวะตลาดที่แตกต่างกันเนี่ย ก็จะมีจุดออกที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีการเลื่อน stop loss มีการล็อก profit มีการขยับและคำนวณ RR ratio ให้เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ หรือบางช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนมากก็เลือกที่จะออกแบบ manual ทุกอย่างที่ผมพูดมานะครับ มีผลต่อความเสี่ยงที่ลดลงแล้วก็กำไรที่เพิ่มขึ้น รายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันในหัวข้อถัดไปนะครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อในเรื่อง let profit run หลายๆคนเลือกที่จะปิดทำกำไรอย่างรวดเร็วครับ แต่ตัวพ่อเนี่ยเขาจะเลื่อน stop loss ตามราคาที่ไหลไปเรื่อยๆครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อเชื่อในการ cut loss อย่างรวดเร็ว ตรงข้ามกับ Let Profit Run นะครับ ต้อง cut loss quickly cut loss อย่างรวดเร็วครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อมองการตัดขาดทุนเนี่ยเป็นต้นทุนสำคัญในธุรกิจการเทรด และพร้อมที่จะตัดสินใจตัดขาดทุนอย่างรวดเร็วที่สุด ส่วนมือสมัครเล่น เวลาขาดทุนก็จะถือ รอคาดหวังว่ามันจะกลับตัวในทิศทางที่เราต้องการ ยอมปล่อยให้เกิดการขาดทุนยาวๆใหญ่ๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะเทรดในตลาดนี้ ตัดขาดทุนให้เร็วที่สุดครับ เทรดเดอร์ตัวพ่อนะครับ เชื่อเรื่อง R ratio เข้าใจว่ามันสำคัญก่อนการเข้าเทรดทุกครั้งจะมีการคำนวณ R ratio ให้เหมาะสมทุกครั้งครับ เขาจะเช็คว่า รอบนี้ถ้าเข้าเทรดจะได้ R ratio เท่าไหร่ ถ้าน้อยกว่า 1 เท่า ถ้าน้อยกว่า 2 เท่า เขาก็ไม่เข้าเทรด เพราะมันไม่คุ้มครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเชื่อ